ข้อสองครับเขียนสัญลักษณ์เลยนะ y แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งและเศษหนึ่งส่วน z กำลังสองลบสามนะครับตะกี้พี่บอกว่าถ้าเป็นแปรผันเกี่ยวเนื่องเราก็แค่ใส่สัญลักษณ์ของการแปรผันเสร็จตามด้วยตัวที่โจทย์บอกเลยครับ น้องครับข้อนี้จะยาวนิดหนึ่งนะครับสู้นะ y แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ ตัวแรกคือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เขียนต่อเลยครับก็คือการคูณนั่นเองนะจุดตรงนี้ก็คือการคูณนั่นเอง กับ z กำลังสองลบสาม นี่คือการที่ y เนี่ย แปรผันเกี่ยวเนื่องกับตัวแรกคือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งและตัวที่สองอ่านว่าเศษหนึ่งส่วน z กำลังสองลบสามเอาใหม่ถ้าไม่มีคำว่าแปรผันตรงหรือแปรผกผันก็ตามนั้นเลยปิชปิชเลยต่อท้ายได้เลย แปรผันเกี่ยวเนื่องก็คือต่อได้เลยไม่มีคำว่าแปรผันตรงหรือว่าแปรผกผันไม่ต้องมาวิเคราะห์อยู่ ว่าเป็นตัวส่วนหรือตัวเศษ น้องๆครับแต่เราเรียนแล้วว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปคูณกับหนึ่งได้ มันก็จะกลายเป็น y ก็จะแปรผันตรงกับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง แล้วส่วนด้วย z กำลังสองลบด้วยสาม แต่น้องเรียนแล้วนะครับว่าเครื่องหมายของการแปรผันนั้นเราสามารถเปลี่ยนเป็นเท่ากับ k ได้ เพราะฉะนั้น y นะครับก็จะเท่ากับ k คูณด้วย สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ส่วนด้วย z กำลังสองลบสาม พี่ขอเรียกสมการนี้ว่าสมการที่หนึ่งนะครับ ข้อนี้เนี่ยก็ยังไม่ใช่ระบบสมการนะ ตอนแรกว่าระบบสมการนะครับ อ่าสบายมากเลยข้อนี้เราทำไงครับแทน y เป็นสิบสองแทน x เป็นสองแทน z เป็นสองเพื่อหาค่า k เดี๋ยวมีข้อหนึ่งที่เป็นระบบสมการ พร้อมนะครับแทน y เท่ากับสิบสอง x เท่ากับสอง z เท่ากับสอง ลงในสมการที่หนึ่ง จะได้เป็น y คือสิบสอง เท่ากับ k คูณด้วยสองคูณ x x คือสอง ลบด้วยหนึ่ง ส่วนด้วย z กำลังสอง สองกำลังสอง ได้สี่แล้วลบด้วยสาม กลายเป็นสิบสองเท่ากับ k คูณด้วยสองยกกำลังสองหรือสองคูณสองโทษทีนะสองคูณสองก่อนได้สี่ ลบด้วยหนึ่ง แล้วส่วนด้วยสองยกกำลังสองได้สี่ สี่ลบด้วยสาม สี่ลบด้วยหนึ่งก็ได้สามนั่นเองกลายเป็นสิบสองเท่ากับ k คูณด้วยเศษสามส่วนหนึ่ง เศษสามส่วนหนึ่งก็คือสามนั่นเองครับเราก็ย้ายสามไปหาสิบสองกลายเป็น k เท่ากับเศษสิบสอง ส่วนสาม สิบสองหารด้วยสามได้สี่ เราก็แทน k เท่ากับสี่นะครับลงไปในสารที่หนึ่ง เราไม่ได้สมการแสดงการแปรผันนะครับ จะได้ y เท่ากับ k สี่ คูณด้วย สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ส่วนด้วย z กำลังสองลบสาม เรียกว่าสมการที่สอง น้องๆครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดโจทย์ บอกค่า x กับค่า y มา เราก็จะหาค่า z ได้ ถ้าเกิดโจทย์บอกค่า x กับค่า z มาเราก็จะหาค่า y ได้ ถ้าโจทย์บอกค่า y กับค่า z มาเราก็จะหาค่า x ได้ โจทย์ข้อนี้บอกค่า y กับค่า z มา เดี๋ยวเราจะหาค่า x โดยการแทน y เท่ากับสี่สิบครับหินเขียว z เท่ากับลบสองลงไปในสมการที่สองอ่ะเดี๋ยวเฉลยลองทดดู ว่า x มีค่าเท่าไหร่ มีความเป็นตัวของตัวเองครับ หินเขียวมีความเป็นตัวของตัวเอง
ชาลี
แทน y เท่ากับสี่สิบนะครับ z เท่ากับลบสอง ลงในสมการที่สอง จะได้ y คือสี่สิบ เท่ากับ สี่ คูณด้วย สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ส่วนด้วย z z คืออะไรครับ z คือลบสองใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังสองเก่งมากครับ ลบด้วยสาม น้องๆครับเลขสี่เนี่ยกำลังคูณกับ ตรงนี้อยู่นะครับเราก็จะการหารด้วยสี่ทั้งสองข้าง แล้วเราก็ตัดได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น สี่สิบ หารด้วยสี่ ส่วนด้านขวานั้นนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับ ส่วนด้วยลบสองทั้งหมดยกกำลังสองได้สี่ สี่ลบสามได้หนึ่งครับเด็กมหา เก่งมากเด็กมหาสี่ หนึ่ง สี่ สี่คูณสิบได้สี่สิบครับเด็กมหา กลายเป็นสิบเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งส่วนด้วยหนึ่ง สี่ลบสามได้หนึ่ง เด็กมหาก็ย้ายลบหนึ่งไปด้านซ้ายครับกลายเป็นสิบเอ็ดเท่ากับ สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น x จึงเท่ากับเศษสิบเอ็ดส่วนสองครับเด็กมหาครับ หรือทำชนข้างได้ ห้าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองครับเด็กมหา เปิดหน้าต่อไปนะครับ